Head to toe Magazine TV
อาชาบอกแล้วเรื่องของความสวยความงามแพ้ที่ไหนคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาร่วมรุ้นรับของรางวัลร่วมกัน แล้วก็อย่าลืมเข้ามาแชร์ประสบการณ์กันทาง ไลน์ หรือว่า Facebook นะคะ
แหมแหมชาไม่ยอมเลยนะคะ ให้เอมี่มีแฟนคลับคนเดียวก็ได้
เขาเรียกว่าแพ้กันไม่ได้ใช่ไหมฮะแต่เราก็ต้องการมีช่วงของเราเหมือนกันเรามีแต่ละคนมีคอลัมน์ที่ดูแลกันอยู่
ค่ะ โอเค โอเค
ส่งเสียงมาเร็ว
เวลาน้องหรือยังคะช่วงของหนูยังไม่ได้ออกเลย
ๆแหมเหมือนรู้เลยนะ
ไม่ได้น้องรออยู่นานค่ะ เพราะว่าสาวๆเนี่ยเขาชอบดูดวง
อืม
แล้วก็ช่วงของน้องเชอรี่เนี่ยเป็นช่วง Star Business นะคะ จะเป็นล้วงลับนะคะ ความลับดาราว่าทำอย่างไรถึงประสบความสำเร็จ
เอาเป็นว่า
จัดเต็ม
พาคุณผู้ชมไปดูกันดีกว่า
พาไปดูดีกว่าค่ะ
อืม
เป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับเชอรี่แชนดอนในช่วง Star Biz วันนี้นะคะเชอรี่มีแขกรับเชิญที่โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไง เยอะไปหมดทั้งตำแหน่งทั้งหน้าที่การงานหาตัวจับยากมากที่วงการไทยจะมีบุคคลที่เขาเรียกว่าทำทุกอย่างจริง ๆ ค่ะ ตั้งแต่นะคะ นักร้องนักแสดงเต้นด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวเชอรี่จะถามในในรายการนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ งามระดับประเทศค่ะ เป็นดาราดังนักร้องดัง ตอนนี้เป็นนักธุรกิจด้วย แต่ก่อนที่จะพูดเรื่องธุรกิจในช่วง Star Biz ของเชอรี่นะคะ ขอเจอนะคะ ให้ท่านผู้ชมเจอกับท่านนี้ก่อนค่ะ คนที่เชอรี่พูดถึงว่าเป็นสาวงามระดับประเทศค่ะพี่เอ้ ชุติมา นัยนาค่ะ พี่เอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เอค่ะ ยังไงคะ
ยังไงจะบอกว่าวันนี้ไม่ได้มาคนเดียว
ค่ะ
มาแล้วก็จะมีพี่สาวแสนสวยที่ร่วมทำธุรกิจด้วยกันด้วย
แนะนำก่อนค่ะ
ค่ะก็คือพี่นุชนะคะนุชรีศรีเครือแก้วค่ะ
ค่ะ พี่เอนะคะ กับความสวยที่คงกระพันค่ะเชอรี่ก็อยากทราบมากว่าตำแหน่งเดี๋ยวทราบไปแล้วว่าเป็นนางสาวไทยนะคะ ก็คือต้องเป็นคนที่สวยระดับประเทศ สมแล้วที่ได้นางงามสี่รางวัลพี่เอ มีอะไรบ้างคะ
ก็มีขวัญใจประชาชนจากทางใต้นะคะนางสาวผิวเนียนนางสาวไทยแล้วก็ขวัญใจช่างภาพ
ค่ะ โอ้โห ตายแล้วคนอะไรถ้าเยอะกว่านี้ที่เขาเรียก สิบแปด มงกุฎไม่ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ไม่ ไม่เอาค่ะเพราะเลยไปแล้วเลยยี่สิบมงกุฎแล้ว
เลยมาแล้ว
ไม่ใช่
อ่ะตอนนี้เรื่องนางงามกับความงามไปแล้วนะคะแต่ครั้นี้ผลงานล่าสุดที่กำลังถ่ายทำ
อือฮึ โอ้เยอะ
พี่ พี่อยู่นานมากคือแบบว่า
อยู่วงการ
น้องงานน้อยกว่าเหอะ ตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
สิบเก้าไปเรื่อยๆ ก็ตอนนี้มีละครบ้านที่มีรักนะคะสิบปีแล้วปีที่สิบแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ย้ายอยู่ช่องวัน
โอ้ว้าวใช่ใช่
แล้วก็มีละครช่องสามเรื่องที่นี่มีรักของค่ายเป่าจินจง
ค่ะ
ปีหน้าจะมีเปิดกล้องใหม่อีก สาม เรื่องต้องติดต่อตามกันดูนะคะเพราะเรื่องหนึ่งเล่นกับเอ่อน้องณเดชน์ยาย่าและน้องต่อ
ค่ะ
นะคะเป็นต่อฮอร์โมนอีกเรื่องหนึงเล่นกับน้องเจมส์จิ
ค่ะ โอ้
อ่าอย่างนี้นะคะก็เลยยอมให้ที่เป็นแม่ค่ะทุกเรื่องเลยค่ะเพราะพระเอกหล่อมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
อันนี้เป็นเหตุผลหรือเปล่า
เอาเล่น
นี่นะคะ คนคุณภาพค่ะ สวยตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้า
ค่ะ
เหมาะกับรายการ Head to Toe มาก โดยเฉพาะนี่เลยเข้ามาช่วง
อืม
Star Biz ของเชอรี่ พี่เอค่ะพี่บำรุงตัวเองด้วยสูตรธรรมชาตินะคะหนูนะ
ค่ะ ถูกค่ะ
หนูเซอร์ไพรส์ใน packaging มากเพราะว่าพี่เอเนี่ยบำรุงตัวเองด้วยสูตรธรรมชาติแต่ว่าธุรกิจของพี่เอที่ทำกับพี่นุชนะคะตอนนี้บำรุงธรรมชาติ
อ่าฮะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช
แล้ว packaging เนี่ยพี่เอใส่มงกุฎลงแพ็กเกจเลย
่ ใช่ค่ะ
หนูเห็นแล้วหนูตกใจนะ นางงามทำไมขาย ปุ๋ย
ขายปุ๋ยค่ะแต่ไม่ใช่ปุ๋ยพรทิพย์นะคะปุ๋ยนี่แหละค่ะนะคะปุ๋ยธรรมดาที่เห็นก็คือปุ๋ยเกษตรนะคะ
ค่ะ
อืม
พี่พี่นุชขาปุ๋ยเกษตรเป็นยังไงคะ
ปุ๋ยเกษตรก็คือเอ่อเราทำอยู่สองสองคือเราใช้แบรนด์ซันสตาร์ก็คือเป็น โลโก้ที่พี่เอคิดเองทำเอง
อืม
หนูหนูโชว์โลโก้หน่อย
ซันสตาร์นี่คือ
ได้ค่ะขอภูมิใจ
ค่ะ
นี่ภูมิใจเสนอเพราะว่า
เสนอนะคะ
อะไรนางงามใส่มงกุฎเออ
หลายคนอาจจะเห็นว่านึกว่าเป็นถุงอาหารปลานะคะไม่ใช่นะคะแล้วถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มก็ไม่ใช่ค่ะเรา
อ่าใช่
ค่ะ
สร้างความแตกต่างสีชมพูนี่คือสีของนางงามสีของผู้หญิงถูกไหมคะจับแล้วจะรู้เลยเจ้าของปุ๋ยเป็นผู้หญิงถ้าเจ้าของปุ๋ยผู้ชายเป็นสีเขียวสีฟ้านอกจากนั้นไม่พอค่ะคุณเน้นค่ะเน้นคุณภาพตรงไหนดูเอาเองนะคะ
อืม ค่ะ มงกุฎค่ะ
มงกุฎมงกุฎ
ปุ๋ยอะไรคะ มีนางงามใส่มงกุฎลงแพ็กเกจ
ใช่
อ่า
จิ้งดิฉัน
ใช่
เออ
ตกใจตั้งแต่แพ็กเกจสีชมพูนึกว่าอาหารปลาซากุระ
อันนี้ อันนี้คือก๊อปไม่ได้ค่ะอยากจะบอกว่าก๊อปไม่ได้เลยค่ะเนื่องจากว่ามีมงกุฎของเอ๊ะถ้าใครก๊อปเอ๊ะก็ฟ้องได้เพราะมีลิขสิทธิ์จดเอาไว้ค่ะ
อ๋ออ่าห้าม อืม ใช่ อยากให้พี่เอเล่านิดนึงค่ะ พี่เอเล่าให้เชอรี่ฟังว่า เนี่ยพี่ใช้เองนะเชอรี่ แล้วหนูถามว่าอะไรพี่ไปขุดดินปลูกหญ้าด้วยเหรอ พี่ชอบปลูกต้นไม้ พี่ปลูกเองเลย หนูก็เลยบอกว่ามันเป็นวิตามินของต้นไม้หรือเปล่า
ใช่ ต้องถามพี่นุชเลยค่ะมันทำ
อ่าค่ะ
ค่ะ
จากอะไรบ้างคะพี่นุช
มันอย่างนี้ค่ะคือเราจะแยกเป็นสองส่วนคือโรงเกษตรกับอันนี้สำหรับที่ว่าเรามาทำสำหรับเอ่อบ้านคอนโดที่เคยมีบ้านเล็กๆบ้านจัดสรร
บ้านจัดสรร
ซึ่งหนูชอบคำที่หนูถามพี่มากแล้วพี่ตอบว่ามันเป็นเหมือนเรากินแบรนด์
อะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ ถูกค่ะ
ยังไงคะ
ก็คือเอ่ออันนี้มันเป็นอะมิโนเคลือบสามชั้น
ค่ะ
คืออันนี้ธาตุอาหารของเขานี่จะครบมากอะค่ะมันเหมือนเรามันเหมือนกับว่าเรามันเหมือนกับคนต้นไม้ก็เหมือนกับคนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
สมมุติเรารักต้นไม้เนี่ย เรารักต้นไม้เนี่ยถ้าเราจะให้สารอาหารกับเขาเนี่ยถ้าอย่างเป็นคนเราต้องทานแบรนด์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่อันเนี้ยมันเป็นกรดอะมิโนซึ่งมีซึ่งมีเอ่อที่ว่าเขาเหี่ยวเฉาเนี่ยพอทานเข้าไปเนี่ยให้เขาไปเนี่ยแค่เจ็ดวันเนี่ยลดน้ำไป เจ็ดวันเนี่ยเห็นผลแล้วค่ะที่เขาเหี่ยวเฉาเขาจะสดชื่นเลย
อ
เพราะอันเนี้ยืค่ะ
ม
เป็นนวัตนวัตกรรมอะค่ะเป็นผลงานที่เป็นนวัตกรรมซึ่งไม่เหมือนใครเลยค่ะเป็นกรดอะมิโนเคลือบแล้วก็เวลาใช้ไปนานๆปุ๊บเนี่ยดินนะคะจะร่วนซุยเพราะมี
ค่ะ
มันจะมีสามสูตรค่ะคุณผู้ชมสูตรหนึ่งจะเป็น
ธาตุ ค่ะ
ค่ะ
เกี่ยวกับเอ่อ
เร่งต้นเร่งโต
เร่งต้นเร่งโตอันนี้จะเกี่ยวกับเร่งต้นเร่งโตเป็นพวกไม้ใบนะคะใบสีเขียวๆที่เห็นกันบางทีใบจะใบไม่สดเนาะบางทีใบ
อ๋อ
ใช่
ค่ะ
ใบไม่มัน
ใช่ค่ะ
กล้าท้าพิสูจน์เลยค่ะอันนี้นะคะไปโรยใต้ต้นเขานะคะแค่
ต้นเร่งโต
ช้อนเล็กๆสำหรับต้นเล็กๆก็ใช้ช้อนเล็กๆถ้าต้นใหญ่หน่อยก็จะใช้หนึ่งช้อนนะคะ เราจะโรยทั้งหมด สิบห้า วันครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็รดน้ำต้นไม้ปกติ
ค่ะ
ตัวนี้เร่งต้นเร่งโตนะคะ ก็จะใบก็จะสวยโต
อืม
ต้นไม้ก็จะโตขึ้นนะคะ แล้วก็
ใบก็จะเขียวมัน
ค่ะ
เขียวมันมากสวยมากๆอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วจากนั้นจะมีอีกสูตรอันนี้เป็น
เร่งดอก
และอ๋อ
เร่งดอก
ก็คือ
ค่ะเป็นแยก
สำหรับ ใช่บางบ้านนะคะปลูกกล้วยไม้มาตั้งนานแล้วค่ะไม่เคยมีดอกเลย
ค่ะ
ไม่เคยออกกล้วยไม้ป่าที่ออกยากนะคะหรือบางคนปลูกลีลาวดีปลูกเฟื่องฟ้าปลูกอะไรแล้วสีไม่สวยกุหลาบเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สีไม่สด
สีไม่สด
ใช่หรือพวกเอ่อมีอะไรนะโป๊ยเซียนอย่างเงี้ยค่ะสีไม่สดไม่เป็นพุ่ม
ใช่ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
ตัวนี้จะเร่งสีด้วยนะคะ
อันนี้ตอบโจทย์คนเมืองอยู่คอนโ
ใช่
ถูกค่ะ
ดค่ะอื
ใช่
ถูกค่ะ
ทำให้สีสวย
ม
ที่บ้านนะคะ
มากแล้วกลีบหนานะพี่
ค่ะ
กิบใช่ค่ะ
นุ่นเนาะกุหลาบแล้วโรยยากมากกว่าจะโรยได้แบบสุดยอดอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะสุดยอด
อ๋อก็คือแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าแข็งแรงขึ้นแล้วก็สีชัดเจนขึ้น ค่ะ
สูตรที่เหลือคือสูตรไม้ผลสำหรับบางบ้านในกรุงเทพบางทีปลูกไม้ผลอย่างเช่นว่าชอบปลูกมะม่วง ชอบปลูกมะยม ชอบปลูกเอ่อขนุนในบ้านส้มจี๊ดอะไรอย่างเงี้
ส้มจี๊ดเล็กๆอะไรอืม
ค่ะค่ะ
ยค่ะทุกอย่างที่เป็นไม้ผลนะคะ หรือกระทั่งบางคนชอบปลูกพริกในบ้านปลูกพวกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ทุกอย่าง
นี่มีสามสูตรนะคะ แล้วก็พี่ๆเนี่ยพูดเรื่องเอ่อส่วนประกอบเนี่ยที่หนูหนูคิดว่าคนที่รักต้นไม้เนี่ยซาบซึ้งแน่นอน
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งหนูเซอร์ไพรส์ว่าหนูไม่ได้รู้เรื่องดอกไม้นะคะ
ใช่
แต่ว่านางงาม นางงามอะไร ไม่รู้สูตร ingredient แล้วพูดเจ๊ะเจ๊ะเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ใช่ใช่
แล้วคนที่รักต้นไม้เนี่ยจะต้องรู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ใช่
เชอรี่นะคะ ตอนนี้ไม่ไม่ได้เคยปลูกต้นไม้ อยากปลูกขึ้นมาเลย เพราะว่าดูว่ามันไม่ได้ยาก
ใช่
เพราะการปลูกต้นมันยาก
อยากจะบอกคุณผู้ชมนะคะ คนที่มีบ้านจัดสรรทุกหลัง ถ้ามีต้นไม้มันจะเหมือนมันให้ออกซิเจนนะคะ
ค่ะ
คุณจะรู้สึกว่าอยู่ในบ้านทีอากาศเราอาจจะไม่ถ่ายเทไม่เพียงพอ
ค่ะ
เดินมาข้างนอกค่ะ มาสูดอากาศใต้ต้นไม้ มันจะรู้สึกสดชื่น
เชอรี่ว่านะคะ คนที่ดูรายการเราเนี่ย ใครที่รักต้นไม้เนี่ยดีใจแน่นอนนะคะ แต่ครั้นี้เราเจอกันไปนะคะ รู้จักกันสามสูตรแล้ว แต่ครั้นี้ซื้อยังไงล่ะคะ ก็ต้องเดี๋ยวถามพี่เอนะคะ
อืม
พี่เอค่ะ ถ้าสนใจเนี่ยจะจำหน่ายยังไงคะ
ค่ะ โอ้เรื่องซื้อนี่ไม่ยากเลยนะคะ จริงๆตอนนี้มีหลายๆคนนะคะมารับของเราไปขายนะคะ
<chuckles>
ตามต่างจังหวัดหลายจังหวัดด้วยกัน
ค่ะ
หรือบางทีก็ขายตามหน้าร้านริมถนนหลายร้านด้วยกันนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
เรารับหมดเลยค่ะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ โทรมาที่เบอร์พี่สาวก็ได้ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า สี่ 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 หก ห้า ห้า นะคะเดี๋ยวจะมีเบอร์ขึ้นให้อีกครั้งนึงค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด ห้า สี่ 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 หก ห้า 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 นะคะ
ค่ะ
ทีนี้โปรโมชั่นของเราโทรไปแล้วทุกคน เอ้าโทรแล้วได้โปรโมชั่นอะไร โอ้มารายการนี้ทั้งทีระดับ
ค่ะต้องให้เชอรี่ต้องให้โปรโมชั่นหนูใช
เชอรี่อย่างนี้ไม่ได้ได้อย่างไรล่ะคะนะคะ
่
อ่า
มาที่นี่แล้วเราสองคนพี่น้องคิดแล้วค่ะว่าโปรโมชั่นของเราปกติถุงละแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ นี่คือหนึ่งกิโลใช้ได้หลายเดือนมากเลยนะคะแต่ค่ะวันนี้มาแบบนี้โอ๊ยธรรมดาไป
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
ใช่
บาทต่อถุง ถ้าคุณซื้อสองถุงในตอนนี้ เราจะแถมให้อีกหนึ่งถุงค่ะ
เย้
เป็นซื้อสองแถมหนึ่งนะคะ เรียกได้ว่าลงทุนคุ้มมากๆและใช้ได้หลายเดือนด้วย
เดี๋ยว สองแถมหนึ่งนี่คือสลับเอ่อหรือว่าได้ทุกแพ็กเกจเลยคะ
ก็แล้วแต่บ้าน
ของสูตร
ค่ะแล้วเขาจะเอา
เลือกสูตรได้
สามสูตรเลยก็ได้
โอ้โห
หรือว่าบางบ้านมีมีแต่ไม้ผลก็แต่ไม้ผลบางบ้านมีแต่ไม้ดอกก็ไม้ดอก
ตาย
บางบ้านอยากจะลองทุกอย่างก็เรียนเชิญเลยนะคะสองแถมหนึ่งค่ะในราคาถุงละแค่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ ปกตินางงามรักเด็กแต่นางงามคนนี้รักธรรมชาตินะคะ
รักมากรักมาก
อุ๊ยตายแล้วขอบคุณสำหรับโปรโมชั่นค่ะหนู
ใช่เลิศมาก
หนูจะลองปลูก
ใช่ลองดู
ค่ะ
แล้วหนูจะรู้แล้วความสดชื่นจริง ๆ นะ
เป็นอย่างไร
คือคือคนเราน่ะคือคนคนเราปกติเราต้องกินอาหารเสริมเพื่อดูแลตัวเองถูกไหมคะ
อืม
ต้นไม้ก็ต้องการอาหารค่ะ
อ๋อหนูลืมบอกเดี๋ยวช่วยการันตีคุณผู้ชมค่ะ
เออ
เพราะหนูได้ข่าวว่ามีชมรมโป๊ยเซียน
อาใช่
ซึ่งหนูทราบว่าโป๊ยเซียนปลูกยาก
ยากมาก
พี่ชายเป็นเอ่อประธานชมรมโป๊ยเซียนอยู่
ค่ะ
ค่ะทำยังไงคะ ชมรมนี้
เอาเอาไปลองใช้อะค่ะพอลองใช้เสร็จปุ๊บตอนเนี้ยโอ้โห
ค่ะ
ใบดอก
สวยมากดอกสีสวยมาก
แล้วก็ใบเขียวสวยมันมาก
ท่านผู้ชมค่ะ ชมรมโป๊ยเซียนนะคะโป๊ยเซียนเนี่ยเราก็รู้ว่าปลูกยากอยู่แล้ว
ค่ะ
ยังซื้อไปใช้
ใช่
พี่เอฝากเบอร์อีกครั้งค่ะ
ค่ะ เบอร์ค่ะนะคะ ศูนย์ แปด ห้า สี่ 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 หก ห้า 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 ค่ะ จะได้ยินว่า ห้าห้า คือหัวเราะตลอดใช้แล้ว
ใช้แล้วมีความสุขค่ะ
ตลอดเวลานะคะอันนี้ใช้กับต้นไม้ไม่ใช่กินเองนะคะใช้ต้นไม้ค่ะ
โทรมานะคะ แล้วก็พบกับโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ ซื้อเออพร้อมกันทั้ง สาม แพ็กเกจก็ได้หรือว่าซื้อสามแพ็กเกจก็ได้ วันนี้คนสวยมาเองชุติมา นัยนาจัดให้กับโปรแกรมเลิศๆแบบนี้ค่ะ แต่วันนี้เรายังไม่จบกับพี่เอถามก่อน
ทำอะไรคะ ไม่จบอีกเหรอคะ
ดูดวงสิคะชอบดูดวงไหมคะ
โอ้
พี่นุชชอบดูดวงหรือเปล่า
ชอบ
เชอรี่นะคะ มีหมอดูแปลกรายรายการหนูช่วงหนูเนี่ยจะไม่ต้องซ้ำใคร
อืม
พิธีกรยังแปลกนะคะ นี่หมอดูรูเล็ตค่ะ
อ๋อเหรอคะ อยากจะรู้ว่า คู่ฉันอยู่ไกลไหม คู่อยู่ไหน
เดี๋ยวพี่รอ
แล้วจะลองจะถามท่านหมอและคุณหมอเลยค่ะ
ดู
เธออยู่ไหนนะคะรอมานานมากคานทองนิเวศ
นี่แหละช่วงเนี้ยแล้วเด็ดสุดเพราะว่าอาจารย์ที่หนูเอามาเนี่ยเป็นรูเล็ตเลยค่ะใครเขา
อ๋อ เหรอ
อาจารย์ก็ดูได้ทุกอย่างด้วยนะพี่เอแต่ว่าเขามาแปะคือเราแบบว่าเสี่ยงสล็อตกันไปเลย
อ๋อ
แล้วพี่เอก็ถามคำถามอาจารย์ตอบตามสล็อตจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเจอกันในช่วงหมอดูค่ะ โอ้โห ตายแล้วตื่นเต้นจังเลย อุ้ยสวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกับเชอรี่แชนดอนอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะกับศาสตร์พยากรณ์ค่ะ ที่ยังไม่เคยมีใครได้เจอเลยนะคะ วันนี้เชอรี่ก็นึกว่าอยู่คาสิโนค่ะ แต่ไม่ใช่เป็นศาสตร์พยากรณ์รูเล็ตรูปแบบใหม่นะคะ แต่จะเป็นอย่างไรต้องเจอกับเจ้าของศาสตร์นี้เลยค่ะ สวัสดีอาจารย์เอื้อค่ะ
ครับผ
อาจารย์เอื้ออัคระอะไรนะคะ
อ่าอาจารย์เอื้ออัครเทพนะครับ
ค่ะ อาจารย์เอื้ออัครเทพนะคะกับศาสตร์พยากรณ์รูเล็ต
ครับผม อ่าเรียกว่าศาสตร์รูเล็ตพยากรณ์นะครับ
รูเล็ตพยากรณ์แล้วทำไมมันเหมือนที่
คาสิโนนะครับ
อันเดียวกันไหมคะ
อ่าก็คืออันเดียวกันแต่ย่อย่อขนาดลงนะครับ อันนี้ผมเป็นคนอ่าคิดศาสตร์นี้ขึ้นมาเอง
ค่ะ
แล้วก็เรียกว่ามีหนึ่งเดียวในประเทศไทยหนึ่งเดียวในโลก
แล้วทำไมอาจารย์ต้องคิดอะไรแปลกๆงี้คะไม่ไม่เคยเห็น
ก็อาจารย์เป็นคนอ่าชอบอะไรที่แปลกๆนะ
ค่ะ
แล้วก็ชีวิตอาจารย์ก็แปลกมาตลอด
ค่ะ
นะครับ
แปลกเหมือน character
อ่าใช่นะครับ
คืองี้ อันเนี้ยมันแปลกคือเชอรี่ไม่เคยเห็น
ครับผม
เคยเห็นตามหนังจีนฮ่องกงอะเนอะ
ครับผม อ่า
เหมือนก็คล้ายๆกัน
ใช่
แต่คราวนี้จะมาทายยังไงล่ะ อาจารย์เล่าที่มาที่ไปหน่อยว่า
อ่า
แล้วจะแม่นยังไงล่ะรูเล็ตนี่มีมีแต่เขาเสียเงินกันนะ
อ่าครับผม
ใช่ป่ะเขาเสียเงินกันอะ
คือปกติอาจารย์จะเป็นศาสตร์อื่นอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นอ่าโหราศาสตร์ไทยนะครับไพ่ยิปซี
อืม
อ่าดูลายมือนะครับ ปรากฏว่าอาจารย์ไม่เห็นศาสตร์รูเล็ตนี่มันก็มีตัวเลขอยู่
ค่ะ
นะตัวตัวเลขแต่ละตัวเลขมันก็มีความหมายทางดวงดาวทางโหราศาสตร์อยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งมันก็พอดีกันเลย
ค่ะ
นะครับ อย่างถ้าเป็นไพ่มันก็จะมีเลขอยู่
ค่ะ
บนไพ่นะฮะ
ค่ะ
ประกอบว่าอาจารย์เนี่ยก็สนใจเกี่ยวกับการทำนายมาตั้งแต่เด็กๆนะตั้งแต่อนุบาลเลยแหละ
อ๋อ ค่ะ
ชอบทายคนนู้นทายคนนี้
เหรอคะ
อ่า
อาจารย์มี sense อะไรหรือเปล่าคะเห็นว่ามีอะไรพิเศษนะ
อ่า คือตอนเด็กๆเนี่ยอ่าเห็นแม่เล่าให้ฟังนะอาจารย์เคยตายไปแล้ว
ค่ะ อ้าว
แล้วฟื้นขึ้นมา
อันนี้หนูพูดกับคนหรือวิญญาณอยู่
อ่า
เป็นเป็นคนฟื้นแล้ว
ครับ อ่าคือว่า เอ๊ะ แบบว่าลมหายใจไม่มี
เหรอคะ
อ่าแล้วก็ฟื้นขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ช่วงนั้นอาจารย์ก็ไปเที่ยวเยอะเลย
ค่ะ
นะตอนตื่นมารู้สึกว่าอาจารย์จะสนใจในการทำนาย
ไปเที่ยวในฝันน่ะเหรอคะ
อ่าไม่ไม่รู้ในฝันป่ะแต่เขาบอกว่าหยุดหายใจไป
อ๋อ หยุดหายใจไป
อ่าแต่ว่าแต่ว่าก็ฟื้นขึ้นมาได้
ค่ะ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่อาจารย์มีอะไรไหล่ขวาซ้ายที่
อ่าใช่ว่าเขาเรียกว่าเท
คืออะไรเขาเรียกว่า
เทวดาถุงเงินกับถุงทองนะครับ
เป็นศาสตร์ที่แปลกใหม่มาก
อ่าครับผม
นะคะ เราจะเคยชินแต่กับไพ่ยิปซีแต่อาจารย์ก็ดูยิปซีได้อยู่แล้ว
อ่าดูได้
แต่อันนี้เป็นรูเล็ตเดี๋ยวเชอรี่มีความข้องใจส่วนตัวคือ
ครับผม
อันเนี้ยมันเหมือนเลขเดียวกับในแบบ number โทรศัพท์ไหมที่เขาจะแบบ สี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า
อ่าเหมือนกันคล้ายๆกันหลักการกันคล้ายๆกันนะฮะแล้วก็ลองมา
เหมือนกัน อ๋อ
match กันนะครับ
ก็เหมือนเป็นศาสตร์ของตัวเลขเหมือนกัน
อ่าเป็นศาสตร์ตัวเลขเหมือนกัน
ก็คือ ห้าสิบเก้า แปลว่าอะไร สามสิบหกแปลว่าอะไรอะไรเป็นเลขดี
อ่าใช่ แล้วถ้าความแม่นยำนี่ก็อยู่ที่คนโยนนะฮะคนโยนเนี่ยก็ถ้าเชื่อศรัทธาปุ๊บมันก็จะออกมาตามคำทำ
หมายความว่าตอนที่ตั้งใจโยนเอ่อ
อ่า
อธิษฐานตอนโยนเนี่ยนะคะ
ใช่ ใช่ว่าถ้าเรามีความมั่นใจนะครับ
เก๋ เนอะ อ่ะหนูต้องโยนไงคะ
อ่าก็เราก็โยนปกติเลยนะฮะโยนว่าลงเลขไหนนะฮะโยนทีละเม็ดก็ได้นะครับอ่าทีละสองเม็ดก็ได้นะ
ค่ะ อ่ะแล้วต่างกันไงคะทีละเม็ดกับสองเม็ด
อ่าก็แล้วแต่สไตล์ครับทีละเม็ดก็ได้บางคนก็ทีละเม็ดบางคนก็ทีละสองเม็ด
โอเค
ครับผมอยากรู้เรื่องอะไรก่อนเลยครับ
หนูนะปกติ <laughs> ปกติเชอรี่นะไม่ดูดวงแล้วก็ไม่เคยเข้าคาสิโนด้วย
ครับผม
ขอโยนทีละอันนะคะ
อ่าเดี๋ยวจะไอ้ให้ไอ้ถุงเงินกับถุงทองเขาเตรียมแล้วเขาบอกพร้อมแล้ว
โอ้ย เนี่ยเนี่ยแสบตรงเนี้ยแสบต้องไม่พูดออกมาด้วยเนี่ยต้องพูดออกมาด้วย
อ่า อ่าเขาเขาจะตามผมมาตั้งแต่ตอนนั้นแหละ
อืม หรอ
อืม
คือตั้งแต่เอ่อเกิด
อ่าเห็นเพื่อนมานอนด้วยอ่ะนะครับ
อ๋อฮะ ก็ตั้งแต่นั้นก็ตามมาเอาแต่ก็เพื่อนคนเดียวนี่นาทำไมมีถุงเงินถุงทอง
อ่าตามมา ก็เหมือนเทวดา
อ๋อแล้วเขาบอกเลขไหมคะ
เทวดามา เขาก็บอกบ้างบอกไม่อ่าบอกบอกแล้วไม่บอกบ้างผิดถูกนี่เขาก็มีความสุขเขานะ
เขาก็แกล้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออใช่นะฮะเออ
แสบนะถุงเงินถุงทองเอาละถุงเงินถุงทองคะพี่เชอรี่จะถามแล้วนะคะว่า
ครับผม
ตื่นเต้นปกติไม่ค่อยดูดวงไม่รู้จะถามอะไร
เออ
ตอนนี้นะคะเชอรี่กำลังจะเปิดโรงเรียนนะคะที่ใหม่อยู่ตรงเบลเดอะช็อปเปอร์ข้างหลังเซ็นทรัลพระรามเก้านะคะเป็นโรงเรียนขอ
ครับผม เออ
tie-in นิดนึงเพราะว่าอยากรู้จริงๆโรงเรียนจะเสร็จ
เออ อ่า
วันที่สิบห้าเดือนนี้อยากจะทราบว่า
ครับผม
โรงเรียนจะดังประสบความสำเร็จไหม
อ่า โรงเรียนสอนเกี่ยวกับอะไรครับ
โรงเรียนสอนเกี่ยวกับร้องเพลง
อ๋อ
เดินแบบพิธีกรทุกอย่างที่เป็นการแสดงชื่อโรงเรียน
อืม
The Diva of Arts นะคะ
อ่าครับผมอ่าเริ่มเลยนะครับครับอ่า
ค่ะ โอเค จะสร้างเสร็จ เดือนนี้นะคะประมาณวันที่สิบห้าขออนุญาต tie-in หน่อยนะคะอาจารย์บอกให้พูดอ่ะ
อ่า
เออจะสร้างเสร็จประมาณวันที่สิบห้านะคะแล้วก็จะเริ่มเปิดเรียน
อ่า
วันที่หกแล้วก็จะมีการประกวด
อ่าได้
ต่างๆเยอะแยะมากมาย
รับตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
รับตั้งแต่ ไม่เอ่อเอาเดินได้ไม่เอาคานมานะคะเอาแบบเดินมาแล้วสี่ขวบขึ้นไปอะไรอย่างนี้อ่าถุงเงินถุงทองบอกพี่เชอรี่หน่อยค่ะว่าโรงเรียนพี่จะประสบความสำเร็จโด่งดังไหม
อ๋อ โอเค อ่า โอเค อ่าได้ นะ เฮ้ย เฮ้ย ทำนายไปเลยว่าเขาจะเป็นยังไง เรียบร้อย สำเร็จแน่นอนนะครับทะลุเป้า
อันนี้คือภาษาถุงเงินถุงทองเหรอคะ
อ่าคุยกัน
เหรอคะ
เออ
เว้ยอันนี้ช็อกจริงนะคะไม่ได้ช็อกซีน
เออ เออ
ฮะยี่สิบสามเนี่ยนะคะ
ใช่
ทะลุเป้าคือสำเร็จ
สำเร็จแน่นอน
อันนี้ใครคะถุงเงินหรือถุงทอง
อันนี้ถุงทองพูด
ตายละ ท่านผู้ชมคะดิฉันอยู่ตรงนี้ดิฉันก็ต้องคอยฟังสำเนียงไว้ไหนถุงเงินถุงทองนะคะ อะไรคะ
เขาบอกสำเร็จแบบล้นหลามนะ
ว้ายตายแล้วล้นหลามด้วย
ครับผม
ชอบชอบเอาเอาใหม่ต้องอันนี้เก็บก่อนไหมคะ
นะเออ นะ เออชอบอ่าเก็บก่อนครับ
แล้วก็โยน
อ่าคราวนี้คำถามต่อมานี่เรื่องโรงเรียนนะครับเรียบร้อยก็คือการงาน
ค่ะเรื่องอะการงาน
อ่า
อืมถามอะไรดีอ่ะแฟนก็ไม่ได้ไม่ได้อยากมีค่ะแล้วก็ถามเออถามถามมันก็อ่ะ
ไม่อยากมีใช่ไหม ถามไหมนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อยากมีแฟนอยากมีแต่ว่าเนอะยังไม่เจอคนแบบ
เออ เออ
อืม
ที่ถูกใจ
<laughs> ใช่
<laughs> นะว่าจะมีไหมภายในปีหน้าหรือว่าจะจะมีหรือไม่ดีมีดี
ถามว่าไงดี เออเอาว่า
เออ
ได้แต่งงานเปล่าอย่างนี้ดีกว่าเย
อ่าได้แต่งงานไปนะอ่า
่
อ่า เอาตกลงกันให้ดีก่อน อีกฝ่ายหนึ่งเงียบ อีกฝ่ายหนึ่งเงียบนะ
ทำไมคะมันมัน
อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่า
มันดูยากๆเหรอ
อ่าไม่ใช่ อีกฝ่ายหนึ่งก็ตกลง อีกคนนึงบอกอีกอีกถุงเงินบอกไม่มี ถุงทองบอกไม่มี ไอ้บอกว่ามี อาจารย์ก็เลยงงจะเอายังไงอ่ะตกลงกันให้ดี ถุงเงินกับถุงทอง ว่ามีหรือไม่มี เขาบอกให้ให้อาจารย์ดูตามเลขเลย
ค่ะ
นะถ้าตามเลขนี่มีแน่นอนนะครับสามสิบหกนี่ก็คือความบริบูรณ์นะครับแต่อยู่ที่อ่าคุณเชอรี่ตัดสินใจ
แล้ว ค่ะ ว่า
say yes หรือ say no นั่นเองอยู่ที่
ว่าว่าเมื่อไหร่หนูเลิกเยอะอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าคือสเปคเยอะไปนิดนึง
อ๋อ
นะถ้าไม่มีสเปคก็ได้เลย
จริงเหรอ
เออได้เลยนะ
จารย์ต้องมีสเปคหน่อยสิคะ คน
แต่ถ้าสเปคเยอะอาจจะต้องรอนานนิดนึงมีตามเลข
รอมาตั้งนานแล้วนะรอจนจะไปเกิดใหม่อีกรอบนึงเนี่ย
เออก็นี่ทำได้นะ
เนาะก็มี
อ่าเลขสามหกนี่คือเลขอ่าก็ระวังนิดนึงนะครับเวลาถ้าเราเลือกมากก็ระวังพวกอ่าถ้าเรารอนานไปอาจจะมีมือที่สามเข้ามาแทรกได้
อ๋อนั่นแหละค่ะเหตุผล
เพราะมันมีเลขสามขึ้นมา
ที่หนูไม่มีแฟนนะคะ
อ่าถ้าเกิดเรามั่นใจปุ๊บเราต้องรีบเลย
เหรอคะ
นะเพราะว่าผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชาย
อ๋อ
นะครับ
เราจะโดนฉกไปได้
อ่าเพราะผู้ชายที่ perfect เนี่ยตามสเปคเนี่ยมีน้อย
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ถ้ามีเยอะคงเจอแล้วล่ะ
มันมีเยอะแต่ว่ามันก็จะมีไอ้เลขสามเนี่ยแหละค่ะ
อ่าใช่เพราะว่ามีเป้าหมายเดียวกันไงเยอะ
อ่าเพราะหนูก็เรื่องเยอะพอสมควร
เออใช่ไหมหนูก็ต้องรีบนิดนึง
อ๋อนี่แต่แบบถุงเงินถุงทองแบบว่าเมื่อกี้ตัดสินใจกันนานมากเพราะว่า
นะ เขาไม่บอกเขาหยดไม่บอก
ดวงหนูมันคงเฮี้ยนนะคะ
เออ
น้องคงดูยากนี่เดี๋ยวถามใหม่เอาเรื่องนี้สนใจที่สุดเงินค่ะเงินเงินเงิน
ใช่ เงินนะ
อ่า
ดูว่าจะได้ไหม
เงินเงินว่าอ่ะเชอรี่จะได้แบบ
อ่าได้
สิบล้านภายในปีหน้าไหม
อ่าได้ ปีหน้านะ
ไม่ไม่ไม่กล้าโยนเลยอะสิบล้าน
อ่าสิบล้าน
ลองดูสิบเจ็ด
เออได้แน่นอนนะเชอรี่
โอ้ย
ได้แน่นอน
อันนี้ถุงเงินหรือถุงทองคะ
ถุงทองพูด
ได้ข่าวว่ามีคนติดต่ออาจารย์สอนด้วยเหรอ จะต้องไปอเมริกา
อ่าจะไปอังกฤษด้วยนะ
เอาไปอังกฤษด้วย
ไปอังกฤษด้วย
เอาแล้วเขาเรียนกันยังไงล่ะคะรู้
อันนี้แต่ว่าน่าจะไปสอนเป็นเป็นเป็นไพ่ยิปซีนะครับเพราะอาจารย์ก็ออกหนังสือมาเล่มหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าหนังสือไพ่ยิปซีสำหรับเงินล้านนะครับ ก็วางขายทั่วประเทศตอนนี้
ค่ะ
นะครับ
แล้วเห็นอาจารย์บอกว่ามีอะไรนะคะ
มีคอร์สสอนด้วย
เรียนหนึ่งวัน
อ่าหลักสูตรอ่าหลักสูตรวันเดียวเซียน
เป็น
นะครับ ก็เป็นไพ่ยิปซีนะครับเพราะว่ารูเล็ตนี้จะไม่ได้ว่ามันหนัก
อ๋อ อ๋อ
นะสอนมันก็ต้องสั่งนำเข้าไม่มีขายในประเทศไทย
ค่ะ
นะฮะ
หนังสือชื่ออะไรนะคะอาจารย์เผื่อบางคนไม่มีเวลาเรียน
อ่าหนังสืออ่าเรื่องไพ่ยิปซีสำหรับเงินล้านนะครับ ซึ่งวางจำหน่ายอ่าตามร้านทั่วไปนะครับทั้งร้าน
ค่ะ ค่ะ
ซี เอ็ด Book นะครับ ร้านในอิน แล้วก็ร้าน บี ทู เอส
โอ
ทั่วประเทศ
เค ค่ะถ้าใครสนใจศาสตร์นี้แล้วก็อยากรู้จักกับถุงเงินถุงทองเพิ่มนะคะ
ครับผม ครับผม
ก็ซื้อหนังสือ
อ่าซื้อหนังสือ
แล้ว ซื้อหนังสือแล้วก็ศึกษาหนังสือก่อน แล้วก็มาเรียนโดยตรงกับอาจารย์นะคะเป็นวันเดียวจบด้วย
อ่า อ่าครับผมครับผม อ่าวันเดียวจบนะครับนะฮะคนอื่นเขาอาจจะสอนกันสามเดือน
โอ้โหวันนี้ ใช่เราไม่กักวิชาอ่าเพราะเรื่องพวกนี้อยู่ที่เซนส์ด้วยใช่ไหมคะ
นะฮะ อ่าไม่ครับเนี่ยนะฮะ ใช่ใช่
โอเคค่ะ วันนี้เชอรี่ได้รู้จักรูเล็ตนี่
นะครับ รูเล็ตพยากรณ์นะครับ
ใช่รูเล็ตพยากรณ์ซึ่งเป็นที่แรกและแปลกใหม่มากนะคะ
เอ่อ
กับอาจารย์
ครับผม
ค่ะ
ครับผมอาจารย์เอื้อ
วันนี้นี่ อาจารย์เอื้อค่ะกับอาจารย์เอื้อรูเล็ตศาสตร์รูเล็ตพยากรณ์นะคะวันนี้เชอรี่ชันดอนนะคะ
เออ ครับผม ครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เอื้อมากค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
แล้วก็เจอกับเชอรี่ในศาสตร์ต่อไปหรือจะเป็นอะไรอย่างไร ติดตามกันนะคะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์เอื้อกับถุงเงินถุงทองทีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ Head to Toe Magazine ที วี นะครับ วันนี้ได้ดูหลายๆ คอลัมน์ไปเรียบร้อยแล้ว
สัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้นะคะ เรื่องความสวยๆงามๆของอาชากับยาย่าค่ะ
<laughs>
ค่ะสำหรับในช่วงของเอมี่นะคะ สัปดาห์หน้าก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของอาหารการกินค่ะ เอมี่ก็จะ นำเมนูเด็ดๆมาให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้มาฝึกแล้วก็ไปทำที่บ้านค่ะ นอกเหนือจากนั้นเอมี่ก็จะพาไปซอกแซกหาอาหารอร่อยๆทานกันนะคะ
อืม
ค่ะ ส่วนช่วงของเชอรี่นะคะ เด็ดไม่แพ้ใครเลยค่ะ นอกจากจะเป็นช่วง Star Business เนี่ยนะคะไปชมกิจกรรมนะคะ
อือหือ
ร้านของดาราว่าเขาทำเอ่อธุรกิจอะไรกันบ้างนะคะ
ครับ
คุณผู้หญิงห้ามพลาดค่ะ เกาะหน้าจอดีๆเลย เพราะว่าท่านผู้โชคดีที่ร่วมสนุกกับช่วงของเชอรี่นะคะ มีสิทธิ์ค่ะ
อืม
ได้ดูดวงกับอาจารย์พรหมยานกับไพ่พรหมยานเลยค่ะ
โอ้โห
สุดยอดมาก
อันนี้พลาดไม่ได้
สุดยอดเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ สถานที่สวยๆนะคะ โรงแรมดิเอมเมอรัลค่ะ ถนนรัชดาภิเษกนะคะ
แล้วที่จะลืมไม่ได้นะคะ กับทรงผมสวยๆของพิธีกรทุกคนในวันนี้ จากสถาบันการสอนวิชาชีพช่างผมนาราอะคาเดมี่ค่ะ
และแน่นอนครับในเรื่องของการแต่งหน้าก็ต้องขอขอบคุณโรงเรียนศึกษาศิลปะและเทคนิคการแต่งหน้า Make Up Arts and Technic School ที่ช่วยบรรเจิดสีสันบนใบหน้าของ
หน้าของพวกเราค่ะ
พวกเราครับ
อืม
สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าคอลัมน์ของเราเนี่ยอัดแน่นกันเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับแนะนำหรือว่าติชมผ่านทาง
ค่ะ
ไลน์ แอดหรือ Facebook ของเราทางด้านล่างนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้งห้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ